สีทอง
อุ้ยสมพีดพุ่นน่ะ
ประกายทองพร้อมได้เลย
อุ้ย
เห็นปะ
สวยอยู่
ถ้าอีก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 
มึงดูนี่พ่อไปนี่
เติมอีกแน่นั่นตานั่นหน่อยนึงหน่อยนึง เอ๊ะสวยแล้ว อุ้ย พอและล่ะ
เอาเป็นหยัง
พอแล้ว แต่งอย่างไรเธอดิ
เอาตัวบ่เคยได้ยินบ่จำปี
ได้ยินอีหยังไง
ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง
โอ้ เนี่ย ผู้สาวเลอฟ้ายังซุ่มเฮาน่ะ บ่ต้องแต่งหลายก็งาม
โอ้แม่นบ่จำปี
เลอฟ้าสินค้าคุณภาพจากบุญมาพันดวงไม่ต้องห่วงเชื่อถือได้โทรเลย 0856471234 บริการส่งถึงบ้าน
แก้ว
แก้ว
จังได๋ก็จำปีตัวคุยกับผู้ใดก็ว่างหัน
คุยกับผู้ชม คุยกับผู้ชมนั่นน่ะ
ผู้ชมอยู่ไสเดี๋ยวนี้
พุ่น
ไส
พุ่น
พุ่นอยู่ไส เอา คุยกับผู้ใดเดี๋ยวนี้ พากันที่หนัง
แต่งหน้าซ้อมแต่งหน้า
ซ้อมแต่งหน้า
เดี๋ยวเอา
ฮะ
อาไปไสนี่
เฮ้ย ตัวเก่าหูตัวเนาะ เขาสมาคม
สมาคมหยัง
เสาร์อาทิตย์กับสมาคมตัวมีแนวเดียวตัวเนาะสมาคมนับเลข
ของมักเพิ่น
ว่าแต่ว่าพากัน เสียไหนเสริมสวยไปใส่เกาะ
ซ้อมแต่งหน้า
ซ้อมแต่งหน้าไว้ สิไปใส่
สิไปเบิ่งหมอลำ
หน้าฮ้าน
ซ้อมแต่งหน้าสิไปเบิ่งหมอลำหน้าฮ้าน
จ้า
เอ้าหมอลำไหนผีบ้าช่วงนี้โควิดมันสิมีหมอลำ
เอา ก็ยังว่าซ้อมไว้
โอ้ซ้อมบ่เดี๋ยวนี้
แม่น
โอ้ยหาคนเอ้ยเอ้ากะสัน ไอ้กะซ้อมคือการ
โอ้ซ้อมหยังล่ะ
นี่เด้นี่เด้นี่เด้ ซ้อมคอ
คักเนาะ
หรือซุ่มตัวสิบ่ซ้อม
ซ้อมมาแล้ว เอ้ย
กิน
ผู้จักปฏิเสธได้ไหมปฏิเสธบ่
บ่ละเนาะ
แบบนี้ไผสิไปปฏิเสธเนาะ
ว่าแหละตัวบ่เคยปฏิเสธจักเทื่อซุ่มตัวน่ะ ว่าแต่ว่าโอนอุปกรณ์ซ้อมมาได้เร็ว
เอา พร้อมเสมอเมื่อเธอต้องการ
เออจัดมา
นี่แก้ว
แก้วพร้อมแล้ว
จ้า
หูใจถ้าว่าเพื่อนนี่เว้ยเออมาจังสีนี่แม่ เอาก่อนซ่อม นี่อันนี้แซ่บแซ่บ ลูกชิ้นลูกชิ้น
อิหยังเอา
ลูกชิ้นเอ็น
ป๊าด
โอ้ยจนเหี่ยวไปแล้ว
เฮ้ยของแซ่บร้านนี่ขึ้นซื้อคนแซ่บการันตีได้เลย
ของมันหวานกูนี่ แซ่บไหมเนี่ย
นะ แซ่บบ่
แซ่บเนาะ
แซ่บ
เอากิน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 จำปีกินโอนกินเลยกินเลย เต็มที่
ปิ้ง
เบิร์ดนี่ หารสามเด้อ
เอา
เอา เป็นหยังคือหารจาม
โอ้กัดลงเรือลำเดียวกันกินน้ำกันก็ต้องหารกันนะละอเมริกันแช่
เอาก็สิได้หารเอาเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ บอกกระเบ้า เงินเอื่อยโต
เงินเอื้อย
เออ
เอา
อยู่ดีๆก็ได้หารบ่เนี่ย
ตัวเนาะ โอเคเลยเด้อน้ำกันเด้ลงเรือลำเดียวกันแล้ว
เอาขึ้นได้บ่นี่
บ่ได้แล้วเนาะ
หารว่านี่แหม่
หารวันนี้แหม่
เออ